ป้าง เอาเหรอเอาเหรอไม่ไถนาครับไม่ไถนา สับเอาเสือดำ สับเสือดำสับโยกสาไก่ปอด เสือดำสับ เอาไปยุ่งตรงหน้ากล้องเนี่ยเอาตรงไหนก็ไม่ไปเอาตรงไหนก็ไม่ไป ไปยุ่งอยู่นะ ปากถีบอุ้ย โอ้ย มัน หมดยก มา ปากเอาก่อนครับซาไก เสือดำ วันนี้วันนั้น เหมือนกันไหม โอ้วันนั้นซัดกันมาริมไปริมอยู่ โอ้โห เอามาฉายดูอีกรอบครับวันนี้ ทำการถ่ายทอดสดไลฟ์สดด้วยวันนี้ ให้แฟนมวยได้จารึกเห็นกันเลย ว่ามวยเมืองแพร่งานกำฟ้า ไทยพวน ป้าเฮ้ย ว้าว โอเรียงยกล้อครับ สาไก่ สาไก่สิทธิ์ครูราม แม่ความเป็นมวยไม่ค่อยมีแล้วครับ ค่ายนี่ซ้อมอยู่บ้านๆครับแต่พอพะแยงนี่ค่ายใหญ่ ของเซียนเต๋อ มีมวยดีๆอยู่เยอะครับเซียนเต๋อ ก็วันที่5ที่6กุมภาครับอย่าลืม ไปเที่ยวกันที่พิจิตรครับ งานวันพระราชบิดามวยไทย ของป๋าบูมประวัติเมือง หมดยกครับ ก็จะมีจักริดนี่แหละไปทำการไลฟ์สดแล้วก็ผมก็ไปบรรยายนะครับคู่กับเอเมืองตอน
เมียผมมาดูสองคนครับ
เก่งว่าเสียบุญเนี่ย ผมคนเดียวเอาไม่รอดแล้ว มาดูครับเสือดำกับซาไก่ ตีซาไก่ เอาเอ้ย แม่แกยิ้มครับแกยิ้ม มา ป้า เอาเหรอเอาเหรอไม่ไถนาครับไม่ไถนา เอาว่าไปว่าไป เฮ้ยแม่ศอกกลับ ฮีรันม้วนแผ่นดิน สับเอาเสือดำ สับเสือดำสับโยกสาไก ปอด เสือดำสับ เอาไปยุ่งตรงหน้ากล้องเนี่ยเอาตรงไหนก็ไม่ไปเอาตรงไหนก็ไม่ไป ไปยุ่งอยู่หน้ากล้องเนี่ยที่ตั้งหลายร้อยไร่ไม่ไปเอา ก็วนเวียนวนเวียนอยู่หน้ากล้องเนี่ย เอามา โอ้โห เหมือน เหล้าคู่กับโซดาครับ เอาปากว้ายว้ายโดนอะไรวะน่ะ โดนอะไรวะน่ะ เอาว้ายเฮ้ยโดนอะไรวะน่ะ อะไรวะ อะไรวะ เอา มันนัดกันมาหรือเปล่า ปักปัก ปักเอา มันจับปึ๊บ เฮ้ย จับเอา เฮ้ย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  หมดยกพอ ที่สี่ครับไปกำลังใจเซนเป๋อวังชิ้นนะครับ ติดตามไปดูรายการใหญ่กัน ตักเฮ้ย เฮ้ย เอามึงเอากูเหรอมึงเอากูเหรอ เอาแน่สักเอากูเอาแน่ไอเสือ ไอเสือนี่ ไอไก่ไอไก่มึงไปไกลไอไก่ เดี๋ยวเอาศอกศอกศอก ศอก ตรงไหนก็ไม่ไปว่ายุ่งตรงหน้ากล้องเนี่ย มา นี่ไอเสือ ไอเสือดำเหรอ มาไอเสือเหรอไก่ไอไก่ไอไก่ มาปักหลุดเหรอหลุดเหรอ จะเล่นไหนละเซียนเนี่ย ไม่รู้จะเชียร์ไหนละเซียนเนี่ยเอา พกถีบเอาเสือดำ เสือดำใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเสือดำ สับ เอาเฮ้ เฮ้ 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 เติกเอาเฮ้ เอาพากันไป พากันไป เอาพากันไป กอดเต่าใจนะหน้าใหญ่ๆเนี่ย เอา ถีบเหรอถีบเหรอถีบเหรอไอ้ไก่ ไอ้ไก่มึงถีบเหรอไอ้ไก่ หมดหรือยังไอ้เสือ ไอ้เสือหมดหรือยัง เดี๋ยวกลายเป็นแมว เดี๋ยวกลายเป็นแมวนะ ปากถีบอุ้ย มัน หมดแล้วอุ้ยมันถีบปากเอา เหรอเอาละลูกพี่กูด่ากูขนาดไหนมึงโง่กว่าเนี่ยลูกพี่กูจมกูหนาไอ้ฟ้าไก่เฮ้ยใครลงใครลงสับเอา เสือดำ ฟ้าไก่กอดแน่นตี เฮ้ เอ๊บเอ๊บตีตีเอาตีเต้เต้เอาละเว้ย เดี๋ยวจะพักมวยก่อนพักมวยก่อน ปักเอา จ้างเอา ป้อง ป้องโอ้เอาไม่รู้อะไรเอาแม่งหมดทุกอย่าง อะไรมาทันอันไหนเอาอันนั้น โอ้ยลูกไอเสือดำ มา ลูกพี่เล่นไปหลายตังค์ เอาเฮ้ยพากันไปพากันไป แม่ดูเดือดแห่งปีครับ พี่ ตัดไปมาคุกเกาะหน่อยคุกเกาะหน่อยคุกเกาะหน่อยไม่ต้องมาเกาะ เอา อุ้ยนอนแล้วไม่อยากจะลุกนอนแล้วไม่อยากจะลุก ฮ่า เอาจ้า จ้า เอา ป้า เฮ้ เฮ้ จ้าเฮ้เจ๊เอา จ้าเอาแล้ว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 เฮ้เฮ้แล้วแล้วพี่เลี้ยงลง พี่เลี้ยงลงตา ไป เอา ใครตาย ตาย ตาย มึงต้องตายมึงต้องตาย ตาย ตายสถานเดียวตายตายไอ้เสือตาย ไอ้ไก่ ตาย ผีเน่าก็เริ่มโผล่ เอาลุกไม่ขึ้นแล้วเอาขาพันกัน เอาช่วยแกะกรรมการช่วยแกะ หมดยกพอ ห้ายกสุดท้าย ปัก อย่ากอด อย่ากอดโอ้ยเอา ไป ลุก เอาใคร ถีบ นี่ ถีบ ปากปากเฮ้ยช่วยไม่เกี่ยว มาสวัสดีกูไม่ต้องไปสวัสดี ไปไหนหมด เอา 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 ป้า เอา เอา จ้างก็ไม่นอน จ้างกูก็ไม่นอน พอลูกพี่กูเล่นไว้หลายตังค์จ้างกูก็ไม่นอน ป้าเอา มันยังไงกันซะละเว้ย โอ้โห ป้าเฮ้ย โอ้ ตัวไม่เหลือแล้ว ลูกพี่บอกให้เติมน้ำมันให้เต็มถัง ดันไปใส่100เดียว ตั้งเอา เอา ขาไกล เอา เอาอีก เอาอีก เอาเหรอมึงเอากูเหรอเอาเหรอเอาเหรอ ไอ้ ไป เอาเอาเอา เอาเอาเอาเฮ้ยเอามากรรมการก็เหนื่อยนักมวยก็เหนื่อยเอา เธอตาเอาเอา เร็ว นาทีสุดท้ายครับ อีกนาทีสุดท้าย ว้าวพอ กูอยากจะคานกลับบ้าน กูอยากจะคานกลับบ้าน
มีหวังจะได้ถ้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเหลืออีกคู่นึง ไอ้ว่าม่วนมันไงเดี๋ยวนี้นะ
กรรมการนับคะแนนครับและไปทางด้านน้ำเงิน
พลิกเลยครับโอ้โห
พลิกอีกแล้วครับ
พลิกอีกแล้วงานกำฟ้า เหมือนกับไก่ชน 15-1 เลยครับพลิกไปพลิกมา